สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาปีนบันได 2,000 ขั้นกันดูโอ้โห สูงมากๆเลย นี่ครับโอแมนก็อยู่นะครับแกรนนี่ครูบอดี้ก็อยู่นะครับ พวกเรารวมตัวกันนะครับ ดูซิว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ มี item อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อวิ่งไวขึ้นหรือเปล่า อันนี้ช้าเฟิร์ฟอันนี้ไวขึ้น แล้วก็เลข 2 คืออะไร มีกลางร่มด้วยเหรอ อ๋อ น่าจะแบบว่าลอยได้มั้งอันนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า 2,000 ขั้นจะเป็นยังไงนะครับ ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมให้สูงที่สุดเลยวืบดี โอ้แกดดี้เร็วมาก ฉันคือคุณยาย speed ฉันจะขึ้นไปให้ถึงคนแรก โอ้โห คุณยาย แล้วก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เข้ามาแบบนี้เนี่ย หน้าเราเปลี่ยนไปด้วยนะ <laughs> เนี่ยดูหน้าฉันก็เปลี่ยน โอ้แกดดี้ไปฉีดโบท็อกมาเหรอ หน้าเปลี่ยนไปมากเลย ไปเร็วพวกเรา ไปอย่างรวดเร็วเลยวืบดู แต่รู้สึกว่าข้างบน เดี๋ยวนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะถึง 2,000 ขั้นแล้ว ไม่มีตัวเลขบอกนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะลงมา เดี๋ยวนะ ลงมาฟืบอ๋อ เป็นแบบว่าโดดร่มฟืบนี่ครับครูบอดี้ก็โดดลงมานะครับ แต่น่าจะมีตัวเลขบอกนะฟืบเราขึ้นไปเรื่อยๆก่อนชืดชืดฟืดฟืดฟืดนี่โอ้แมนหลบไป
เอ้ยต่อตอร์ปิโดตามมาแล้วเอ้ยอย่าแซงฉันอย่าแซงอย่า
ฉันมาแล้วดีฟืบอ๋อมี checkpoint ให้ด้วยเมื่อกี้ แกนนี่หลบไป ฉันไปก่อน ดู ฉันถึงคนแรกแล้ว ฮ่าฮ่า ไหนดูสิข้างบน โอ้โห แทบท้อเลยพวกเรา <laughs> หนทางยังอีกยาวไกลปะพวกเราไปกันต่อนะครับฟืบฟืบโอ้แกนนี่ คุณยาย speed ไปไหนแล้วเนี่ย มองแทบไม่เห็นเลยเอามีคนตกลงไปแล้วนะครับ ขึ้นไปข้างบนก่อน นี่ไม่เห็นคุณยายนะครับ ต้องตามคุณยายให้ทัน เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามีซูเปอร์ด้วยเหรอ ถ้าซูเปอร์จะเร็วกว่าอันนี้ปะ
นั่นไงต่อตอร์ปิโดชนเลย
โอ้ ทำไมเรากระเด็นเนี่ยโดนโอแมนผลักเหรอ เดี๋ยวขอลอง speed หน่อย199 Robux ขอลองดูนะครับ ใช้ได้ไหมซูเปอร์ไม่เห็นซูเปอร์เลยทุกคน <laughs> ไหน หรือว่าต้องออกแล้วเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่แล้วเราก็จะมีอันนี้นะครับ นี่ speed มากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่า ไหนขอดูความต่างหน่อยสีแดงนี่ครับ อันนี้สีแดงนะครับ อันนี้สีม่วงนะครับ เร็วกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็จะช้านะครับอ่ะลองดู เมื่อกี้กระเด้งแสดงว่าเราชนกับคนอื่นได้เหรอ ไหนลองดูสิชนได้ไหมไม่ได้นะครับ เดี๋ยววิ่งไปฟืบฟืบฟืบไปแล้วจ้า ไปแบบ speed นะครับ เห็นมีคนที่มีดาบด้วยนะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นสีแดงจะใช้ดาบได้นะครับ นี่ครับมันมีสีน้ำเงินสีชมพูนะครับเราไม่รู้ว่าความต่างต่างกันยังไง แต่ว่าตอนนี้เราซื้อซูเปอร์มาแล้ว speed สูงสุดนะครับ แต่ว่ามันมีแบบว่าบินได้ด้วยนะปึ๊บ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 แล้ว finish นี่คืออะไรอ่ะ คือขึ้นไปสูงสุดเลยเหรอ finish เรายังไม่กดใช้ดีกว่า เดี๋ยวรอใกล้ๆก่อน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ ลองขึ้นไปก่อน ตอนนี้แกรนนี่กับครูบอดี้ทิ้งห่างมากนะครับ น่าจะอยู่ข้างบน แต่ว่าข้างล่างอันตรายมากๆ มีคนมีดาบด้วยปะเราไปกันต่อปุ๊บ ขึ้นไปนะครับปุ๊บ ถ้าไม่ทันใจก็ magic carpet ได้ หรือไม่ก็ jetpack ได้นะครับ booster ขึ้นไปข้างบนเลยหนทางยาวไกลมากๆฟืบ QR นี่เท่าไหร่ โอ้โห 799 นะครับ น่าจะแบบโจมตีทั้ง map เลย แต่ว่าเรายังไม่โจมตีนะครับ เราขอไปก่อนแบบเงียบๆ แบบสบายๆ ชิลๆนะครับ แต่ถ้าไม่ชิลก็ magic ไปเลย <laughs> ลองดูมะ เดี๋ยวขอลองนี้ก่อนนะครับ ว่า speed จะไปถึงใครหรือเปล่า magic เท่าไหร่อ่ะ 350หรอ ไหนลองดูซิ อ่ะ ลองดูนะครับ ลองใช้ดู ฟึบฟึบมา นี่โอ้โห ทางลัดนะครับ บินขึ้นสูงสุดวืบดีเป็นไง โอ้โห <laughs> เป็นสายรุ้งเลย ไม่ต้องแบบว่าเดินเลยนะครับ ชั้นมันเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกันหมดเลย ไหนขอขึ้นไปข้างบนหน่อยฟืบ นี่มีคนหัวแดงด้วย อยากได้ดาบเหมือนกันน่ะ อุ้ย ข้างบน มีคนยิง missile มา ดู มีคนยิงด้วย นี่ครับใช้ดาบ แสดงว่าข้างบนมีอาวุธแน่ๆ ไหนขอไปดูซิ ฟืบมาแล้ว ไหน ดาบ โอ้โห มีจริงด้วย นี่ missile ดูเอาแกนดี้ระวัง missile ตูมมีดาบ ดีแด่ดีแด่โอ้ฟัน ไหนขอลอง ไหนมาฟันหน่อยดีแด่ดีแด่ดีแด่เรียบร้อยอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับโหมีอันนี้ด้วย Imposter นี่ครับเราแปลงร่างเป็น Imposter โอ้เดี๋ยวแกนดี้ jetpack เลยเหรอ โอ้โหมียิงด้วยนะ มาดวลดาบกันหน่อยมะโอ้ไม่ Imposter ตายไปแล้วเอาแล้วเรากลับมาที่จุดเริ่มต้นเอาแสดงว่าเราไม่ได้ไอ้นี่แน่เลยเดี๋ยวนะอันไหนคือ checkpoint อ่ะอันนี้เหรออันนี้ใช่ไหมคือ checkpoint ลองเหยียบดูปึ๊บเหยียบไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอันนี้ speed 110นี่โอ้นี่ไง speed อย่างไวนะครับแล้วเราสามารถไปโจมตีข้างล่างขอเก็บอาวุธก่อนฟึบฟึบแล้วก็ลงไปรอด้วยฟึบไหนขอดูหน่อยว่าอยู่ตรงไหนกันนี่ครับเราก็มาแกล้งคนข้างล่างได้นะครับไม่รู้ว่าใครแกล้งใครนะครับเตรียมดาบไว้เรียบร้อยแล้ว ปั๊บ <laughs> ว้าวแกดี้ โอ้มีคนมาช่วยด้วย นี่โอ้ยิงเรากระเด็นเลยไม่นะฉันไม่ยอมหรอกนะโอ้โหเดือดสุดๆนะครับข้างล่างป้าพวกเราเอ้ยเดี๋ยวนี่อะไรอะแมว โอ้โหดูเป็นแมวได้ด้วยนี่ เป็นแมวนะครับสุดน่ารักแกนดี้ใช้อะไรเนี่ยโอ้ย speed เดี๋ยวนะ แล้วเราจะกลับร่างเดิมยังไงเนี่ยมันเป็นตัวอะไรเราไม่รู้เนี่ยแมวอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีนี่แหละนี่แหละจิ้ม จิ้มเอาจิ้มไม่ได้ไหนขอไปดวลข้างล่างหน่อยดูซิว่าใครอยู่บ้างมาแล้วฉันคือเจ้าแมวแล้วก็ผสมimpostor อะไรก็ไม่รู้นะครับ ดูเหมือนว่าจะมีคนมาอ่ะเราดักไว้ก่อนมาเลย เตรียมดาบ นี่แหละเอา ดีทำไมดีทำไมนี่แหละนี่แหละนี่แหละ โอ้โห เราบินได้ ฟืบบินได้ขอดูข้างล่างหน่อยมีใครมาบ้างโอ้มีคนมาอ่ะเราดักไว้ตรงนี้นะครับเตรียม missile เขากำลังมาตรงนี้ ปึ๊บเรียบร้อยอ้าวไม่เรียบร้อยแล้วครับ ดาบ <laughs> ดาบซ้ำ ไปดูกันต่อมีคนมาไหมดักตรงบันไดอ่ะ missile มา missile มานะครับรอก่อนยิงไม่โดน อ่ะบินขึ้นไป ฟืบฟืบบินขึ้นไปดักตรงนี้อ่ะดักตรงนี้นะครับมาเลย นี่ดักรอนะครับ ปึ๊บเอาทำไมระเบิดเองอ่ะ <laughs> โอ้โดนระเบิดเองนะครับโอ้แล้วแกนนี่ก็คุมตรงนี้เหรอเนี่ย แกนนี่ทำอะไรเนี่ย โอ้แกนนี่ยิงไปหมดเลยนะครับดู โอ้เขาบินหนีเลย <laughs> เขาบินหนีไปแล้ว โอ้
เงี้ยหนีไปไหนอ่ะ
เอาแกนดี้เป็นธานอสไปแล้วนะครับตัวสีม่วงโอ้ สุดโหดจริงๆพวกเรา
นี่พวกเรามาโดดร่มกันดีกว่าปะ
ว้าวโดดร่มโอ้โหนี่คือแบบว่าเป็นบันไดที่ขึ้นมาเป็นครั้งแรก เรียกว่าปีนหรือเปล่า แต่จริงๆเราไม่ได้ปีนครบนะครับ แต่ว่าก็เกิน 2,000 ขั้นอยู่ดีเพราะว่าใช้พรมวิเศษนั่นเองนะครับ <laughs> ดูพวกเรา ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับนี่ลงมานี่ <laughs> ลง โอแกนี่บอก
ฉันไม่ยอมหรอก
งั้นเราปล่อยเลยแล้วกันไปแล้วบาย วิว